ฮัลโหลครับ ช่องแชท
สวัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้วันนี้เล่นเกมอะไร
เกมอะไรนะ
Apeirophobia
เอาล่ะ พร้อมเล่นอย่างครับ
พร้อมแล้วก็ได้ เอ
ไปสร้างห้องเลย
ครับ อยู่ในเกม Apeirophobia เพิ่งจะได้มาทำคลิปหลังจากไม่ได้ลงลงคลิปมา
อ่า แปดปีนะแปดปี
แปดปีโอเคสร้างแล้ว สร้างแล้ว let's go
Rolling.
เฮ้ย backroom
Action.
action ธนา เป็นธนาเป็นไอ้นี่อะ
All right, cut.
director
That was good. That was good, guys. Uh, yeah, that was good.
โอเค ก็เยอะ
I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
Yeah?
ใช่
Okay, how much?
Uh,
เออแค่นี้เอาเห็นวิธีการเล่น เฮ้ย
ปัจจัย
เฮ้ย
ปัจจัยฮ่าฮ่าฮ่าปัจจัยเอาล่ะ
อ่ากด Z ใช้กล้อง
เขาบอกให้เราต้อง
กด Z ใช้กล้อง นี่กล้อง
แยกอ่ะ
Y to telephoto ไปสำรวจอยู่ใน backroom เหรอเนี่ย
ใครตายไม่ได้ตังค์
ชี้ เออ ใครตายไม่ได้ตังค์จำไว้
อ้าว
นั่นแหละ ใครตายไม่ได้ตังค์
อ้าวอ้าว
นี่ครับ โอ้โห
โอเค
เฮ้ย ตรงนี้มีลูกศร ลูกศรเห็นปะรู้ปะรู้ปะ
ตามนะ
เกี่ยวเหรอ
รู้ปะ อันนี้ อันนี้เขียน เขียนได้ไง
ใช้มือ
ได้ไง
ไม่ใช่ มัน มันใช้ key entity
สีดำ
โอเคโว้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 
แล้วลูกศรมาทางนี้เราต้องไปเลี้ยวทางไหนต่อ
อาจจะต้องไปทางนี้เรื่อยๆ เชื่อเรา
โว้วโว้วโว้วไม่มีใครตายทั้งนั้นนะบอกเลย
โว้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 ไม่มีอะไร
จอก กู
เฮ้ย นี่ลูกศรอีกงานหนึ่ง
ตามอะอยู่ไฟแดงใช่เปล่า
ตามเลยเราเป็นคนเชื่อคนง่าย
ถ้า
ไปไหนต่อ
ถ้าไปทางนี้ออกนี่เออยังไงก็ต้องมาทางนี้
เฮ้ยลูกศรอีกแล้ว
คิดยังไงครับคุณจิตดี
เฮ้ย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 ดูนู่นดูนู่น
อะไรอะไรอ่ะบอกว่าว่าจะ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะเมื่อกี้เห็นปะเห็นปะเออ
เออ
เฮ้ยเหี้ยทางตันทางตัน
เฮ้ย
ทางตันทางตัน ม
พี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 
ีหลบโหดหลบโหดหลบโหด
เฮ้ย
เข้าได้ด้วยเหรอ
โอ้พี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 
เอาชิปหายเลยไงใครตายไม่ได้ตังค์ใครตายไม่ได้ตังค์ใครตายไม่ได้ตังค์นะเว้ย
ตาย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 
โอ้
อ้า
อ้าว
ไม่ได้ตังค์เจ้าของคลิป
เจ้าของคลิปกูไปก่อนเลย
อันนี้กูไม่ได้ตังค์อยู่คนเดียวเหรอ เอาแย่
โดนนะโดนนะ
อ่ะ
ตังหายแล้วหนึ่ง เฮ้ยข้างหน้าประตูวะข้างหน้าประตูข้างหน้าประตูไม่
ฉันต้องการที่ต้องต้องการหาทางออก
คิดว่าอินเตอร์เกิดใหม่ยังไงโอ้ what the fuck is up man
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว นี่นี่สเต็ปในมา
เอ่อ
มันมันมีกี่ชีวิตอะ
สี่ เพิ่งใช้ไปหนึ่ง
Yo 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 he's coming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 
ไอ้มามา
ใครตายไม่ได้ตังค์นะ
fuck
ใครตายไม่ได้ตังค์
ตายตายหมดตายหมดครับนี่เจอแล้ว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 
โอ้ย ไอ้คนตายคนแรกอะ
bro bro
ตายตายคนตายคนแรกเป็นคนจ่ายตังค์ไง
let's go man
อ๋อ
เฮ้ยแม่งเก่งเกินเดี๋ยวแม่งแจกโบนัสดีไหมเนี่ยแจกโบนัส
yeah เออใครใครใครผ่านคือต้องแจก
โอ้โห
ต้องมีคนเดียวที่ผ่าน บาย
เอา
นี่ครับทุกคน เนี่ยครับผมใช้บั๊กนะครับทุกคน เงา
มันเร็วมันบ้าเลย
ไม่เหนื่อยด้วยโอ้โหสบายเลย
ครับ
สบายเลย
ทำไงวะ
โหจัดเอ้ยแต่เดี๋ยวมันไม่เห็นทางมันไม่สวยไงนี่ต้องเห็นทางแบบสวยๆเดินน่ากลัวน่ากลัว อู้ นี่ครับอ้ายมาสามคนนะ
เอาจริงก็อยากมาสี่นะแต่โอ้
แต่มันมีคน
อัด
คน
นึงแบบ
ลิฟต์อยู่
นึงหลับ
มันมีคนนึงเด็กดีนอนนอนเร็ว
เขาบอกว่ารักสุขภาพนะ
ใช่
แต่ก็เราจะไม่ว่าอะไรเขาครับเขาเป็นคนบริจาคตังค์ให้
ใช่ใช่
แก๊งเรานะครับ
ใช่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 
ไม่มีเขาไม่มีเรา
ไฟฉายหาย
แม่งเดินเฮ้ย ทางตันเหรอ ไม่ใช่
โอ้ว้าว
โว้วทำไมมันมืดจัง
อะไร อืมเอ่อ ตากล้องครับตากล้อง
ครับ
อืมตากล้อง
โอ้ยตากล้องโอ้ผมมีกล้องผมมีกล้องตากล้องโอ้ยนี่นะครับ
yeah ดานดูดูนี้หน่อยครับว่าอันนี้ให้ทำไงครับ
นี่ อันนี้ต้องมุดดินครับ อันนี้ต้องมุดดิน ใช่มุดดิน
ไม่หมายถึงหมายถึงภาพครับหมายถึงภาพ
อ๋ออ๋อหมายถึงภาพ
จะเอาหัว
แต่ภาพมัน
เฮ้ยเหี้ย
อะไรวะ
Hello.
เฮ้ยเฮ้ยปลาดาวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Jesus Christ
อันนี้นะครับปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจปลาหมึกใต้ท้องทะเลลึก
โอ้ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยผมถ่ายไว้ไม่ทันอ่ะขอถ่ายใหม่ได้ไหมนี่ครับปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจโอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งมาละ
ต้องหาอะไรนะวาว
ใช่ครับ
นี่ไงวะ
โอ้ไหนวะ
เร็วๆหมุนหมุนไปหมุนไปผมล่อปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจให้อยู่
หมดละ
โอ้ยชาร์กนี่วาวเลยนะ
เหลืออีกห้า
เออ
เฮ้ยปลาหมึก
ห้าอันเนี่ย
ปลาหมึกบีดโหดโอ้โหกราฟ
ต้องเป็นท่อ
กราฟิกเกมนี้โคตรสวยเลยผมอยากอยากพูดจริงๆกราฟิกเกมนี้แม่งโคตรสวย
สู้โฮเทลดูได้ไหม
สู้สู้ไม่ได้
เออใช่ไงพระเจ้ามีอันนึงอยู่ตรงนั้น
สู้ไม่ได้ อันนี้นะครับนี่ต้องหมุนวาล์วให้ครบหกอันนะอย่าลืมนับด้วยนะว่าหมุนวาล์วกี่อันละ
เอา เหลืออีกสี่
เอา
โอเคเหลืออีกสี่ตอนนี้อยู่ไหนกันนะ
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
I hear something bro อ่ะ
เอาตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ยทำไมมันเบลอวะเนี่ย
แล้วนั่นอันนึงอ่ะอีกอัน
ไหน
this one bro
ไฟแดงคืออะไร
ประตูออกแน่เลย
เหลืออีกสาม เหลืออีกสาม
ถ้าหกก็น่าจะเจอดาว
ตรงนี้เขาทำกันไปแล้วนะเดี๋ยวผมตามหาเพื่อนกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนตอนนี้เพื่อนอยู่ไหน
เอาไอเต็มมึงหายหายไปไหนวะ
What's the Scooby-Doo is coming after you
เอ้ยนี่ครับ ผม เจอผมเจอเพื่อนแล้วนี่ฮะอันนี้คือ
The star and the story ไปได้เลยเหรอ
อะไรครับ อันนี้ไปไม่ได้ครับติดประตู
อ๋อ เห็นเข้านึกว่าไปได้
หาต่อดิครับรออะไรโอ้เกมนี้มืดไปไหน
เกมนี้ก็คือเขาวิ่งได้เรื่อยๆปะ
โอเคปรับกราฟิกต่ำแม่งเห็นเกือบทุกอย่างพอปรับกราฟิกสูงสุดมองแทบไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้ปรับกราฟิกอะไรวะเราต่ำ
มันมีซ่อนหรือเปล่ามันมีซ่อนหรือเปล่าหาดู
นี่ บ้าเลยกราฟิกสูงสุด
หาดูนะ
ทุกอย่างมันแย่
อาจจะมีซ่อนนะเว้ยแบบอาจจะมีวาล์วน้ำที่ซ่อนอยู่เฮ้ยอะไรนี่ไฟดิสโก้ป่ะเก็บได้ด้วย already collect already collect
มันคงไม่เห็นกูหรอกมั้ง มันเห็นแหละ
โอ้ย นี่ เพนกวินอีสาน โอ้ย โอ้โห ใช่ไหมน่ะ ใช่แล้ว ไปแล้ว
ไม่
เจอกัน
ไม่น่าใช่ เอายังไงเราอะอะยังไงยังไง เอาดิ มันไปทางนู้นแล้ว
เรียบร้อยนี่นะครับ ปลาหมึกปีศาจ โอ้โห มีฟันด้วย ทุกคนครับ นี่ปลาหมึก
สัญชาตินรก
สุดยอดเลย นี่วิ่งวิ่ง
เออวาวหายไปไหนหมดครับ
อาจจะต้องหาทางอื่นบ้างอะไรยังหากันไม่ครบเลยไม่ใช่เหรอ
เอาเราตอนนี้มีเท่าไหร่นะ
ไม่รู้ เปิดกันไปกี่วาล์วแล้วล่ะ
สาม
สาม
สามวาล์วก็เหลืออีกสาม
ห้า งั้นก็เป็นสี่
ก็เป็นสี่แล้ว
ปลาหมึกนี่แม่งเอ้ย
โอ้โห เฮ้ย
เอาละอ่ะอีกสองคนอยู่ไหนนะ
ตอนนี้หาวาล์วหาวาล์วอยู่ครับ
ไม่
เฮ้ยวนทางเดิม
อืม ไม่มีฮะ มีอีกไหมเอ่ย เผื่ออาจจะมี ไฟกระพริบ
This is what you do the coming after you
อีก
ว่า
ห้าแล้ว
ตรงนี้มีวาล์วไหมเอ่ย ตรงนี้หรอครับมีวาล์วไหมเอ่ย
ตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย
เฮ้ย ตรงนี้มีวาล์ว ตกใจหมด
ตายปะเนี่ยไอ้ข้าวมันไก่
ได้อ่าประตูเปิดออกแล้วเข้าเลย
โอ้ เจ๋งเลย
ไหนบอกมีหกอัน เชี่ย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 
พูดจริงหรือเปล่าเข้าได้แล้วเหรอ
เข้าได้แล้วเนี่ยไฟเขียวเขียว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่ไฟสีเขียวแล้ว
เอ่อ พาเพื่อนมา หา
Hello, how are you?
ไม่ทำอะไร
I am under the water.
ไม่รู้
Please help me.
ทำไมไม่ดำลงไป
Hello, how are you?
ดักมองไม่ เห็นมองไม่เห็นจริง
I am under the water.
โอเคกูเชื่อแล้ว
Please help me. Here too much raining.
มันมองไม่เห็นอะไรเลย Help me
ลงไป
ผมพยายามอยู่ แต่มองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ย นี่ไงเริ่มเห็นละ
ป่าเลย
เริ่มเห็นละ
แล้วข้าวมันไก่ล่ะ
ไปไหนต่อ ไปอยู่นี่แหละ อยู่ด้วยกัน
ๆอ้าวนีโน่วายใต้
จมน้ำ เอาชิบหายแล้ว ก็แปลว่ากูก็จะจมน้ำเหมือนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นก่อน ขึ้นไป ไม่จมน้ำ
อ๋อ งั้นต้องไปทางไหนอะ This way
แม่งเอ้ยเด้อ please help me ไม่รู้
มองไม่เห็นน่ะ มันมีทางไปต่อ ข้างบน
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
มืดจังอ่ะ
หัวกู
มืดที่ไหน
มองไม่
หัวกู อยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห มืด
โอ้ขาโว้ยครบอ่ะครบนะ โอเค
โอเค ตอนนี้อยู่ที่ไหน
โอ้
มีห้องครัวด้วย โอ้โห backroom level นี้
กระต่าย
โอ้ What is this นี่
<laughs>
<laughs>
อะไรอ่ะ What does this mean มัน
What
มัน หมายความว่าไงครับ
does this mean อันนี้คืออะไร
ทำโอ้โหมันสูงพอดีตัวคนเลยวะ
มันหมายความว่ายังไงมันมืดจังเลย
โอ้
โอ้
ผมกลัวความมืดครับพี่
เก้าอี้
เออเออเอ๊ะเอ๊ะเห็นเห็นป่ะเห็นป่ะตรงตรงนั้นตรงนั้นอะ
ไหน
ห้องนั้นอะโอ้ตรงปาล์มนอนอยู่เห็นป่ะ
ไหนครับ
ไหนวะ
เอ้ยไม่ใช่ มันยืนมองเราอยู่เห็นป่ะ
ไหนครับ
เล่นมีซีเล่นมีซี
อ่า
โอ้ย ใช่จริงด้วย เฮ้ย
ไหนวะ
ใช่จริงด้วยครับ มีคนยืนมองเราอยู่ด้วย แต่ว่าอันนี้เป็นคอนโด
ตามไง
คอนโดที่มีคนอยู่
ไหนวะ
Let's go
ครับ เดี๋ยวผม เฮ้ย ทุกคนเชือก
เออ เชื่อ
คุณ
ครับผม
คิดว่าเราจะไปยังไงต่อ โอ้ ตรงนี้ค่อนข้าง
ก็เดินนี่แหละครับ
ค่อนข้างมืด
อืมนำเลยครับ ไม่ใช่การกระโดดแน่
ไปยังไง
จะไป จะไปได้ยังไงอะ
ๆเชือกก็จะเบาเชือก
กลัวเหรอ กลัวทำไมวะ ดูนี่ กลัวทำไม ใครเขากลัวกัน
ทำอะไรไม่ได้โอ้เกิดอะไรขึ้นนะ